ฉันอยากให้คุณลองดูสิ่งเหล่านี้
สิ่งเหล่านี้ถูกพาไปไหน
ในเบเรียไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่โจ๊กเกอร์โจมตีกอตแธม พบเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวถูกยิงโดยนักบิน และเสียชีวิตมันถูกเช่าเหมาลำจากลานบินส่วนตัว นอกเมืองกอตแธม
สนามบินไหน ใครเป็นผู้เช่าเหมาลำในตอนแรก
ผู้คนที่ฉันเป็นตัวแทนคิดว่าโจ๊กเกอร์ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับกอตแธมเป็นเวลานานเกินไป แทนที่จะรอการโจมตีอีกครั้งเราอยากเห็นเขาถูกถอดออกจากกระดาน และเราคิดว่า คุณจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ที่จะตามล่าเขา เพื่อพวกเรา
อะไร
คุณมีประสบการณ์ในการตามล่าโจ๊กเกอร์มากกว่าใครๆเกือบทุกคนคุณถูกทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ โดยชายคนนี้ เขาเกือบจะฆ่าลูกน้องของคุณคนหนึ่งและทำให้อีกคนหนึ่งเสียชีวิตฉันไม่สามารถจินตนาการได้ว่าคุณจะต้องเกลียดเขามากแค่ไหน
ผมทำได้เหรอ
เราไม่อยากจะอยู่นอกความสนใจของชุดคอสตูม สิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ และฉันไม่นึกภาพว่าแบทแมนพร้อมให้เช่า
ยุติธรรม เพียงพอ แต่คุณไม่สามารถคาดหวังได้ว่าผมจะทิ้งทุกอย่างและไปที่เบเรียเพื่อเห็นแก่พระเจ้า
คุณอายุมากขึ้นแล้วคุณกอร์ดอนเรารู้ว่าคุณไม่มีความมั่นคง เมื่อคุณเข้าสู่วัยทองหากคุณยอมรับ นอกจากความฉลาดส่วนตัวของเราแล้วเรายังมอบบัตรธนาคารให้คุณโดยไม่จำกัดค่าใช้จ่ายตลอดระยะเวลาภารกิจของคุณ และเมื่อดำเนินภารกิจเสร็จสิ้นเราจะฝากเงิน 25 ล้านดอลลาร์เข้าบัญชีธนาคารส่วนตัวของคุณ